น้องจ๋าปลาขอนเฮาพุ่นล่ะ เบิ่งซอยกันแหน่ปลาขอน เข็งขอนอู้สะออนขนาดพี่น้องหลายขนาด
พูดอะเต็มมือ
กำขึ้นมาเต็มกำมือเลยจ้า
เต็มอยู่เจอันนี้
ปลาขอนเฮาเก็บ
สีพันสีเดียวกันกับอันนี้พวกโอ้พุดาพุดาพุดาโอ้ย
เจ็บเจ็บอยู่จ้ะ
มาเนาะเห็นมาเนาะพุดา
พี่น้องหอมแจทั้งทีทั้งทีเด้อ ปลาเข็งน้ำขอนเฮาพี่น้อง งมขึ้นมาแต่ละเทื่อได้เป็นกำจ้ะ
เป็นกำอีหลีพุดา
พุ่นน่ะโอ้ยเพิ่นซอยกันแหน่พี่น้อง
โอ้คนจุ๊บจิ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 ๊บอยู่
จุกแจกจุกแจกอยู่ฟังเสียงเอาเลยจ้า
เออ เทเลยพี่น้องก็คิดว่ายังเหงื่อออกก็บ่ทันเบิดดอกก่อนสิเทโลดเออ
บ่
เอาไปแบ่งกันพี่น้องดู
เดี๋ยวเด้อจ้า
พี่น้องมาพี่น้องมา
โอ้ ปลาน้ำขอนจ้าพี่น้อง หลายขนาดเบิ่งซอยกันแหน่ได้เกือบครึ่งคุพี่น้อง ปลาเข็งน้อยกำลังพออูงามๆเลยปลาคอกับปลาคอน้อยเนาะ
อืม
กำลังพออูใส่กันพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาพร้อมด้วยเสียงดังเนาะจ้าก็คือเป็นมื้อเกี่ยวข้าวนะจ้าพี่น้องก็พอดีว่าเกี่ยวข้าวไปตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมก็เลยเห็นปลาขอน ที่จริงก็ จอบไว้ดนแล้วล่ะจ้าพี่น้องเพราะว่าให้ก็คอกเฮาว่าสิพากันมาปลาขอนแต่ว่ามันบ่บกจักเทื่อก็เลยมาพ้อมื้อเขาเจ้าเกี่ยวข้าวพอดีแต่ว่าถ้าสิให้เกี่ยวข้าวก่อน ก็ย้านรถเหยียบปลาตายเนาะจ้าแม่น้องข้าวหอมกับตากล้องก็เลยพากันมาปลาขอนก่อนเพิ่นสิมาให้นี่เนาะจ้า ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิเป็นได้สองคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้า คลิปก่อนก็สิเป็นคลิปเกี่ยวข้าวเนาะจ้าคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปห่อปลาขอนเนาะจ้าพี่น้องแม่น้องข้าวหอมกำลังงมอยู่จ้าพี่น้อง
ไหนล่ะ จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel ด้วยพี่น้องสิฟ้าวงมปลาพี่น้องเพราะว่ารถเกี่ยวเขากำลังสิมาฟ้าวงมมาปลาก่อน
แม่นจ้าฟ้าวก่อนฟ้าวก่อนเพิ่นสิมาแล้วก็เสียงมันก็หนวกหูนำเนาะจ้า เดี๋ยวตากล้อง ขอหาวิธีลงไปก่อนเด้อจ้าแป๊บนึง
ปลาหลายหลายจุกจิกจุกเจี๊ยกอยู่
จ้าได้ตลอดเด้อจ้าอันนี้แม่น้องข้าวหอมก็งมขึ้นมา งมแบบฟ้าวๆเนาะจ้าพี่น้อง
รถกำลังสิมา
รถเกี่ยวข้าวไล่ก้นเฮามาอยู่จ้าพี่น้อง
ผู้ดาเป็นจุกเจี๊ยกจุกเจี๊ยกโอ้
อุ้ยจกเจียกจกเจียกอยู่พี่น้อง
ยตายละข่อย
อาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดแม่น้องแบให้
พี่น้องเบิ่งว่า
พี่น้องเบิ่งนำแหน่ตากล้องถ่ายบ่ทันเพราะว่าฟ้าวนำ เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นช็อตเด็ด
นะ
จ้ะพี่น้อง
เต็มอยู่นี่นี่เพราะนั่นสีมันนั่นตัว
เดี๋ยวเด้อ
สีมันกลมกลืนกับอันขี้ตม
บ่พี่น้องจ๋าจกเจียกจกเจียกอยู่บ่ได้คิดว่าสิมางมปลานำตากล้องก็บ่ได้ใส่เกิบบูทยาวมาบ่เทื่อนี้เฮ็ดจั่งใดน้อ อุตส่าห์ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆมา หอมๆใส่เสื้อปัดผ้านุ่มมาเจอขี้ตมเลยบ่เทื่อนี่
เอาว่าเบิดดอกตากล้องเฮาพูดอะ
พี่น้องจ๋าปลาขอนเฮา
มันเนี่ยเต็มอยู่เจนี่
ปลาขอนเฮาอีก
สีเพิ่นสีเดียวกันกับอันนี้พวกโอ้พูดอะพูดอะพูดอะหูย
เจ็บเจ็บอยู่จ้ะ
บ่เนาะเห็นบ่เนาะพูดอะ
แม่น้องหอมแจ๋ทั้งพี่ทั้งพี่เด้อ บอกบ่ทันแม่น้องหอมแม่น้องหอมเปล่าพี่น้อง
เออ เฝ้าน้ำรถกับไปด้านพี่น้องเพราะว่ารถ ใกล้สิมาฮอดแล้ว
น้องจ๋าปลาขอนเฮาพุ่นดา เบิ่งซอยกันแหน่ปลาขอน เข็งขอนอู้สะออนขนาดพี่น้องหลายขนาด
พูดอะเต็มมือ
กำขึ้นมาเต็มกำมือเลยจ้า ปลาเข็งน้ำขอนเฮาพี่น้อง งมขึ้นมาแต่ละเทื่อได้เป็นกำจ้ะ
เป็นกำอีหลีพูดอะ
พุ่นน่ะโอ้ยเพิ่นซอยกันแหน่พี่น้อง
หมุนจุ๊บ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 
จุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บอยู่ฟังเสียงเอาเลยจ้า
เต็ม
โอ้ย
บักหลายหนึงแต่ว่าสีมันกลมกลืนกับอันขี้ตม
ถังแล้วจ้ะพี่น้องแม่จังสิล้างให้เบิ่งจ้า พี่น้องจ๋าได้บ่แพ้เด้อจ้างมไปเทื่อใดแม่น้องหอมก็ได้เทื่อนั้น แต่ว่า มันฟ้าว เราเลยบ่ได้ถ่ายช้าๆให้เบิ่ง
เฝ้าเพราะว่ารถเกี่ยวเพิ่นนับก้นมาแล้วใกล้ๆนะเนาะ
แม่นจ้ะคันบ่เอาก็เสียดายเด้จ้ะพี่น้อง บ่เสียดายเพราะว่ารถมันสิเหยียบแล้วมันสิมาเอาทีหลังยากเนาะแม่น้องข้าวหอม เอาเลยฟ้าวเลยจ้ะ ว่ารถเกี่ยวข้าวอีก2ไร่ก็ฮอดเราแล้วจ้ะพี่น้อง
แล้ว แล้ว แล้วไป
แม่น้องข้าวหอม งม ผลงานเราจั่งสิมาสรุปทีเดียวเลยจ้ะเพราะว่า อยู่ในอั่น คูถังมันมีแต่เฟืองเนาะกับขี้ตมมันแนมบ่เห็น แต่ว่าอันนี้ก็สิได้เกือบครึ่งถังอีกคือเก่าพี่น้อง แต่รู้สึกว่า ไร่นี้นี่
ปลาหลาย
โตมันสิน้อยกว่าที่เรางมไปงวดก่อนเนาะแม่น้องข้าวหอม
แม่นแต่ว่าปลาหลายได้บ้านหม่องนี่
อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นตอนงมใกล้ๆเนาะพี่น้องโทษทีเด้อจ้ะคลิปนี้เด้อ ถ้าผู้ใดแบบว่า <laughs> รอเบิ่งอีหลีก็ได้หลายคือเก่าจ้ะ ญ้อนความที่ว่าเราฟ้าวรถเกี่ยวข้าวยำก้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง นะ ก็เลยฟ้าวกับแม่น้องข้าวหอม
ตอนแรกว่าน่ะ สิให้รถเกี่ยวเขาเกี่ยวซะเกินเนาะบัดที่นี่น่ะมันก็บกไปน้ำเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
อันน่ะบกไปน้ำนี่บ่เหลือเด้เพราะว่าทั้งนกทั้งหมาก็จอบอยู่
เราก็เลยต้องได้มา ถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะตัดหน้าเพื่ออยากให้พี่น้องได้เห็นได้สะออน ปลาขอนนำกันเนาะจ้ะปลาเข็งขอน บ่ได้เตรียมตัวมาอุ๊ยแม่น้องข้าวหอมปลาข่อน้อยเกยตื้นขึ้นมาหม้องนี้เด้นี่
หน่อย หันบ่มันรู้จักมือข่อยแม่นอีหลีแม่นแม่นแม่น
เป็นปลาข่ออยู่บ่หือนี่
จุ๊บ ให้เหรอ บุ้ยอุ้ย 3-4 ตัว
จ้ะบ่
โอ้แม่นเบิดเด้ดิ3 ตัวอยู่นี่
ไสๆ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมันแล่นหนีมาหัน
อ๋อ บ่
ไหนดูเดี๋ยว
แม่นี่เด้ปลาเข็งก็อยู่นี่พี่น้องสองตัวแม่น้องข้าวหอมนี่เด้นี่
กำ3 ตัวได้ปะเขาหน่อยมาหันหลุดมือข่อย
พี่น้อง บ่แพ้พี่น้องเรานั่นฟ้าว นี่ก็โอ้โทษเด้อจ้ะพี่น้องบ่แพ้นี่ มีเด้ปลาข่ออยู่ทางนี้ก็มีแม่น้องหอม นี่เด้นี่เป็นยาวๆน่าจะเป็นปลาข่อแม่นอยู่บ่
แม่นแม่น
ยึบนี่ปลาเข็งก็มีอยู่หม้องนี้งมเบิ่งบวกในช่วงนี้ มีบ่
ตัวหนึ่ง
เด้ๆๆตัวหนึ่งนี่เห็นแต่ท้องมันนี่ นี่ก็แม่นนี่แม่น้องหอมนี่
นี่ จะคอยไล่มาทั้งที่ได้บาด
เราบ่ได้สาออกอีกนำจักหน่อยเนาะ
มันช้าบ่ได้ติเหรอมันสิเสียเวลาเด้บาดนี้
แล้วจั่งงมเอา
เพราะว่ามันไล่ก้นมาไกลๆเรื่อยเลยเด้
แต่ว่าคลิปนี้นี่หั้นสิได้ให้พี่น้องลงให้พี่น้องเบิ่งหลังจากเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะอุ๊ยปลาข่อใหญ่
ใช่
คือเขาเรียกอยู่หม้องนี้เด้นี่เจ๊นี่แม่น้องข้าวหอม
บ่ใหญ่บ่ค่อยน้อยไปแล้วไปแล้วเอออุ๊ยเข็งมาเข็ง
ซูนบ่ บ่ โอ้โอ้ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง
ไง
นั่นล่ะจ้ะคือว่าคลิปนี้สิได้ลงหลังจากคลิปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเนาะ เพราะว่า อั่น เกี่ยวเอาเกี่ยวข้าวก่อนแล้วกันตามขั้นตอน <laughs> ตามสเต็ปเราเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพุ่นล่ะจ้ะพากัน ดิ้นเป็นดาวๆไปพุ่นน่ะ บ่เห็นชัดบ่ได้ซูมใกล้ๆก็ขออภัยนำเด้อจ้าพี่น้อง ญ้อนความฟ้าว น้องจ๋า
ได้หลายอยู่เด้
ได้ขอนคุเลยจ้ะพี่น้อง
ได้ผลอยู่ มันก็ได้เขาลงหลงนี่เราบ่นึกว่ามันลงแต่ก็มันลงเนาะ
บ่จ้ะเพิ่นลงอีกหล่องหนึ่งเพราะว่า
มันบ่ทันมาหาเฮาแม่นบ่
เพิ่นเห็นว่าเรา
นี่แหละล่ะ
เพิ่นเห็นว่าเรางมปลาหล่องนี้เพิ่นก็สิมาเกี่ยวหล่องสุดท้ายนะจ้ะ
กล้องผู้ใดเฮาเครื่องคู่เลยดิ
พี่น้องจ๋า เครื่องคู่แล้วจ้าเบิ่งซอยกันแหน่
อีกเครื่องคู่แล้ว
หันมาอีกทีหนึ่งเนาะสิเครื่องคู่แล้ว
เดี๋ยวจะสิไปล้างให้พี่น้องได้เบิ่ง
เนาะ จังสิแม่น้องหอมนี่ตามันนะสิ ได้ตลอดจ้ะ
งุ่มมาพุ่นน่ะ งุ่มมาได้ตลอด
ขนาดแนมบ่เห็นเฮางมไปโลดเฮา
แม่น
ก็ได้เนาะจ้ะ
เพราะว่ามันสิปลาเข็งมันสิติดอยู่ขี้ตม
ได้ตลอดจ้ะพี่น้อง หามันเด้อ เด้น่ะมันดิ้นอยู่
บ่ทันไว้ให้แน่ ย่านแต่บ่ทันย่านแต่ รถกำลังมา
อุ้ยเดี๋ยวปะคอเห็นตะคุยสันหลังมันแม่น้องหอม
เรียบร้อย
อุ้ย
นี
เนาะ
่
บ่อนี้เขาได้ปลาคอหลายตัวอยู่เด้จ้ะพี่น้อง
หลายอยู่หลายอยู่
ปกติสิบ่ค่อยมีปลาคอบ่มีปลาดุก ขอโทษขออภัยเด้อจ้าถ้าเบิ่งบ่ค่อยถนัดกันปานใดตากล้องก็ถ่ายบ่ถนัดยืนบ่ถนัดจ้ะเพราะว่า บ่ได้ใส่เกิบบูทยาวมาพี่น้องเป็นแม่น้องข้าวหอมย่างไปฮอดพู้นละจ้ะ น้ำบก
เดี๋ยวตะกล้องเอาข่อยมาเด้อตะกล้องเอาบ่
น้ำบกมันก็ไปนำพี่น้อง
คู่มาข่อยนำ
ยังอีกบ่แพ้อยู่จ้ะพี่น้องนี่เท่าที่สังเกตเบิ่งจังว่าจังสิให้แม่น้องข้าวหอม มาเล็ม คำว่ามาเล็มนี่หมายความว่า มาเก็บงานทีหลังอีกเนาะจ้ะบ่เทื่อเฮาอันนี้แล้ว แม่น้องข้าวหอม ผู้ทางเฮา บ่แม่นเหี้ยแล้วบ่ปลาดุกข่อยก็ได้เอ้ยปลาข่อข่อย เดี๋ยวโทษเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ยนี่เด้นี่ ปลาข่อน้อยกับปลาเข็งเฮากำลังเกยตื้นอยู่ พี่น้อง นี่ปลาข่อ โอ้ได้ปลาข่อน้อยหลายตัวอยู่เว้ยนี่
หลายตัวอยู่เด้
อุ้ยบวกยาวอยู่ตัวนี่
ยาวอยู่ตะกล้องบวกแรกบวกนั้นเขาได้แบบหลายมันมาบวกนี่
เดี๋ยวตัวหนึ่งมันอยู่สองตัวอยู่หลังกอนะแม่น้องหอม หลังกออันเดียวก่อนนะเออกอนั่นแหละอีกตัวหนึ่งยังอยู่ แต่ว่าบวกนี่น่ะ หมานแม่น้องหอม หมานจ้ะพี่น้องเพราะว่าอันนั้นเฮาสองบวกรวมกันเด้อันนี้เฮาบวกเดียวเด้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตากล้องไปทางหน้าแม่น้องหอมก่อนจ้า พี่น้องจ๋าคือจั่งซี้ น้ำมันบกปลาก็เริ่มขึ้นแล้ว แม่น้องหอมงมขึ้นมาเทื่อใดก็ได้ยามนั้นอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ยดังจวบเจียกจวบเจียกอยู่จ้ะอุ้ยนี่เด้นี่ สิเป็นปลาเข็งนี่เลยอยู่บวมนี่แม่น้องหอม เป็นปลาเข็งใส่กำลังพ่ออู
อีปูก็ได้หลายตัวอยู่ได้อีปูเฮาก็ได้
ใส่มันขนาดมันกำลังพ่ออูเนาะงวดนี้แต่ว่างวดแรกน่ะพอปิ้งจ้ะว่างวดแรกได้ตัวใหญ่
มันตัวใหญ่
โอ้โห โอ้ยอีโตนี่
ว่าข้าวน้ำรถกันสิน้ำก้นมาวะ
<laughs>
มันฮอดไสแล้ว ฮอดตะวางนี่บ่
แม่นฮอดตะวางนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะนี่ก็ปวกนี่หน่อยคล้องไปนี่
แค่นี้ โอ้ยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งแม่น้องหอมนะจกเจกจกเจกอยู่ จอบคู่มือว่าน้ำสิบกบ่บกจักเทื่อมาบกมือเกี่ยวข้าว พี่น้องจ๋าแม่น้องข้าวหอมก็ขึ้นล่ะรถเกี่ยวข้าวก็ไปทางพุ่น พอดีเดี๋ยวให้แม่น้องข้าวหอมไปล้างเนาะอยู่โรงกบของเฮา ว่ารถเกี่ยวข้าวมาให้นี่นะจ้ะ จังมาลุ้นกันแบกแอแอนไปเลยจ้ะน่ะครึ่งถัง ไปจ้ะจังไปเบิ่งกันว่าเฮาได้หลายได้งามปานใดเนาะอยู่โรงกบเฮาเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะได้เวลามาล้างเฮาแล้วจ้ะพี่น้อง มาล้างอยู่โรงกบเฮาน้ำหลายๆนี่ สะดวกกว่าเนาะ ไปจ้ะ น้ำหลายๆล้างสะดวกสะดวกเลยจ้ะ
แต่ก็
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งซอยกันแหน่จ้ะปลาข่อน
สิเทได้บาดนี่สิเทได้บาดนี่ตะก็
เดี๋ยว แม่น้องหอม จ้าพี่น้องสิได้เห็นชัดๆนำเฮา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บข่อยหนักข่อยหนัก
มันหลายเนาะจ้ะพี่น้อง
โอ้
ใครได้บ่มีปลาคอใหญ่บ่ได้กระโดดนี่
โอ้เอาน้ำใส่ก่อ้น
โอ
พอก็ได้อยู่มันบ่ตัวใหญ่
นะจ้าอุ้ยกระปูเฮาหล่นแล้วก็สั่ง
อื้อ ปูข่อยก็เหีย
ปลาเข็งน้ำข่อนเฮาอีกแล้วจ้ะ
วิธีล้างปลาเข็ง
เข็งน้ำข่อน แต่ว่าฝั่งทางเฮาโซนเนาะนาหนองโป่งเฮาสิเป็นปลาเข็งหลายกว่าเนาะจ้ะ
เออ บ่ปลาใหญ่มันบืนตัวตะกล้องมันบืนลงหนองสาแล้วถ้าน้ำโคลนนี่
โอ้ ยามเราได้ปลาลีพู้นเนาะ
แม่น เพิ่นสิบืนลงไปธรรมชาติของมันถ้าสมมุติว่ามันน้ำเริ่มสิบืนนี่เพิ่นสิไปหาหนองใหญ่ไว้ คือธรรมชาติของเพิ่นปลาใหญ่น่ะนะ
อืม โอ้หลายขนาดพี่น้อง
นิสัยคือกัน
หลายขนาดนะ
อีปูมันบ่ได้หลายอยู่เด้อตะกล้องเนาะ
หลายตัวอยู่จ้ะ นั่นแหละจ้ะแม่น้องข้าวหอม <laughs> ล้างปลาข่อนเนาะจ้ะปลาเข็งน้ำข่อน หลายขนาดพี่น้อง
สิแบ่งหลายอยู่เด้
หลาย
สิได้แบ่งหลายอยู่
ตัวกำลังพออั่น
ยายแองก็อยากได้พี่อู
พ่ออู
<laughs> สิได้แบ่งหลายคนอยู่พี่น้อง
บ่จักป้าเนาะบ่จักแม่ตากล้องบ่จักครัวแม่น้องข้าวหอมอีก
เออ เออ
พอดีแหล้ว
ไปเถอะอู
แม่นอั่นหรือเราสิแกงกันแล้วแต่ว่ามีบักบวบน้อยอยู่3หน่วย
แม่นแม่นแม่น
ว่าแบ่งไว้โอ้พี่น้อง
งุ้มบ่หันเด้นี่ ไปงุ้มบ่หัน
ปลาเข็งน้ำข่อนขนาดงมฟ้าวๆจ้ะมีทั้งปลาข่อน้อยโอ้ย
เดี๋ยวงุ้มฟ้าๆงุ้มบ่เบิดซ้ำเด้ตากล้อง
อ่อน เนาะ
อ้าวงุ้มบ่เบิดเด้เพราะว่า รถไถรถเกี่ยวเขาเกี่ยวอยู่หั่นแม่นบ่
แม่นจ้ะ
นั่นน่ะ
แม่น้องข้าวหอมจั่งอั่นเดี๋ยวตอนบ่ายจั่งไปเบิ่งไปเก็บทีหลังแม่นแม่น้องข้าวหอมไปเก็บ
อีกเทื่อหนึ่งบ่ โอเคโอเคข้อยก็สิไปจอบเบิ่งเนาะ
ที่เก่าเจ้าของแม่นจ้ะ เพราะน้ำมัน
เพราะว่า รถเขาเจ้านำก้นมาเนาะตากล้องเนาะมันบ่ได้ติล่ะเพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้แล้วหั้นนะเกี่ยวข้าวเฮานั่นล่ะ
แม่น
มันสิท่าเฮางุ้มจนแล้วมันก็บ่ได้เฮาก็ต้องฟ้าวงุ้มแล้วก็ฟ้าวให้เขาเจ้าเกี่ยวนะพี่น้อง
ก็เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องคันบ่เอาก็จักสิจั่งใดกันเสียดายกันสะอ่อน
เบิ่งแหน่
หลายขนาด นะจ้ะ โอ้ยพู้นน่ะเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง กำลังพอโอเลยจ้ะ พอโอหรือพออ๋อแล้วแต่สิเอิ้นเนาะ แล้วแต่ความถนัดจ้ะ กำลังพอดีเดะนี่
อืม
งวดที่แล้วมันตัวใหญ่นะจ้ะมันเป็นแบบว่า พอปิ้ง แม่ตากล้องก็ปิ้งเอาเดะงวดที่แล้ว
มันเด้ตากล้องเนาะ เขาว่ามันอยู่เด้
แม่นปลาเข็งนี่มันมันจ้ะพี่น้องกินกับตำบักถั่วนี่แซ่บขนาด
แม่นโดยเฉพาะปลาเข็งนาเฮาเนาะเนาะตากล้องเนาะ กินกับตำบักถั่วนี่แม่นความเจ้าอยู่เด้ เข้ากันขนาดได้กินกับตำบักถั่วปิ้งปลาเข็งนี่
เนาะ พู้นน่ะ
นะ
โอ้ยกันงาม
ไปล้าง
งามขนาดแม่น้องข้าวหอม
ล้างใส่กระถาง
งามขนาด เทเลยบ่ประเทือนี่
พี่น้อง ก็สิเทเลยพี่น้องก็คิดว่ายังเหงื่อออกก็บ่ทันเบิดดอกก็สิเทโลดเออ
บ่
เอาไปแบ่งกันพี่น้องดู
เดี๋ยวเด้อจ้า
พี่น้องมาพี่น้องมา
เดี๋ยวเด้อ เอาเที่ยงๆเด้อประเทือนี่โอ้ยเดี๋ยวเด้อแม่น้องข้าวหอมแป๊บนึงแม่น้องข้าวหอม
พูดอ่ะ เทได้ไหมคะ
จ้าพี่น้องนะ ปลาเข็งน้ำขอนเฮา ปลาเข็งน้ำขอนเฮาหลายขนาดพี่น้อง
พยายามมันเหีย พยายามมันเหียตากล้อง
โอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ โอ้ ปลาน้ำขอนจ้าพี่น้อง หลายขนาดเบิ่งซอยกันแหน่ได้เกือบครึ่งคุพี่น้อง ปลาเข็งน้อยกำลังพออูงามๆเลยปลาคอกับปลาคอน้อยเนาะ กำลังพออูใส่กันพี่น้องเอ้ย
จ้าคลิปสำหรับวันนี้ก็แม่น้องข้าวหอมฝากพี่น้องไว้นี่เด้อจ้าเด้อฝากปลาขอนไว้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมกับตากล้องสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ กะเสียงดังจักหน่อยเด้อเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวให้จ้า แต่สำหรับวันนี้กะขอให้พี่น้องโชคดีเด้อจ้าเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนคือเก่าพี่น้อง ลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้ามื้อนี้จ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้โทษทีเด้อจ้าเป็นฟ้าวๆพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไปเกี่ยวข้าวต่อพุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศป่าเฮาเนาะ งามๆหลายๆเครื่องคุเลยจ้า ไปพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวก่อนจ้า สวัสดีจ้า